รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตฟอไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ Wink Wink English นะครับ รายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนเจ้าของภาษาเป๊ะเลยนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของนายก๊อฟเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
Do they have a tour guide for the aquarium?
ทัวร์ไก่คือถั่วกับไก่มากินในนี้ไม่ได้นะครับ ต้องมาเดินชมเฉยๆ
No, a tour guide. A tour guide for the aquarium.
Tour guide อควาเรียมเอ่อทัวร์ไก่ คือมันเอาเข้ามาไม่ได้จริงๆอ่ะคือ
ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าชาวต่างชาติเขาพูดว่าอะไรครับ Do they have a tour guide for the aquarium? จึงแปลได้ว่ามีเจ้าหน้าที่นำชมส่วนต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี้ไหมคำว่า tour ก็แปลว่าการท่องเที่ยวหรือการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆนะครับ Guide ก็แปลว่ามัคคุเทศก์หรือไม่ก็เจ้าหน้าที่นำชมนะครับ แล้วคำว่า aquarium ก็แปลว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือตู้ปลานะครับนายก๊อฟอยากจะอาสาบรรยายให้เพื่อนฟังเองเหรอครับ อดัมว่าอย่าดีกว่านะครับ ใช้บริการของที่นี่นะครับ ซึ่งก็คือ Summer Guide นะครับ ถ้าอย่างนั้นนายก๊อฟลองตอบแบบนี้นะครับ There is a special tour called the Salma Guide every Saturday and Sunday for free. ซึ่งแปลว่าที่นี่มีบริการ Salma Guide ทัวร์พิเศษฟรีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
Do they have a tour guide for the aquarium?
There is a special tour called the Summer Guide every Saturday and Sunday for free. Yeah, okay.
Wow, okay, nice. Do you have any plans for the summer?
Summer เหรอครับ อ๋อ summer จะไปว่ายน้ำว่ายน้ำที่ทะเลแล้วก็อาบแดดผิวแทนน้ำมะพร้าว
Summer, no. Do you have plans for the summer?
ก็ก็นี่ไงแผนนี่ไง summer
ใจเย็นๆครับนายก๊อฟเพื่อนชาวต่างชาติแค่ถามมาว่าหน้าร้อนนี้จะไปไหน plan ก็คือแผนการนะครับ summer ก็คือหน้าร้อนหรือฤดูร้อนนะครับ ดังนั้น do you have any plans for this summer ก็จะแปลว่าคุณมีแผนสำหรับหน้าร้อนนี้หรือยัง เอาละครับ เรามาดูคำศัพท์ที่นายก๊อฟคิดขึ้นมาดีกว่านะครับ beach แปลว่าชายหาดนะครับคำว่า ocean ก็แปลว่ามหาสมุทรนะครับ sand แปลว่าทราย sunbathe ก็คืออาบแดดนะครับ coconut ก็คือมะพร้าวนั่นเองนะครับ ดูจากคำศัพท์ที่นายก๊อฟคิดขึ้นมาเนี่ย นายก๊อฟอยากจะไปทะเลแน่ๆเลย เพราะว่าถ้านึกถึงหน้าร้อนก็ทุกคนอยากจะไปทะเลใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นนายก๊อฟลองตอบแบบนี้นะครับ I want to get to the beach at least once ซึ่งแปลว่าผมอยากจะไปทะเลอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะครับ
Do you have any plans this summer?
อ๋อ I want to get to the beach at least once.
Okay, yeah, fun.
สุดยอดครับนายก๊อฟเห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่ท้อในการพูดภาษาอังกฤษเราก็จะพัฒนาได้เลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณสยาม Ocean World สำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับ แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติชมทางรายการก็ติชมได้ที่ Facebook ของเรานะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าพลาดชมสถานที่ที่น่าสนใจในกรุงเทพกับช่วง Bangkok Smile นะครับ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Wink Wink English นะครับ แต่ยังไงก็เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมนะครับ อย่าลืมดูคำศัพท์ตอนท้ายรายการด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Do they have a tour guide for the aquarium?
There is a special tour called the Salma Guide every Saturday and Sunday for free. Yeah, okay.
Wow, okay, nice. Do you have any plans this summer?
อ๋อ I want to get to the beach at least once.
Okay, yeah, fun.
ไปด้วยกันไหมครับ
Stingray ปลากระเบน Diver นักดำน้ำ Feeding การให้อาหาร Playground ลานเด็กเล่น
ภายในอาคารสูง สิบเอ็ด ชั้นกลางสี่แยกปทุมวัน สถานที่ที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร คือสถานที่ที่จะเชื่อมโยงศิลปะร่วมสมัย เข้ากับวิถีชีวิตของผู้คนในเมือง ที่นี่บรรจุห้องแสดงงานจำนวนมากมายหลากหลายห้อง ที่สามารถรองรับงานศิลปะร่วมสมัยหลากหลายประเภท พร้อมด้วยออดิทอเรียมขนาด สองร้อยยี่สิบสอง ที่นั่ง สำหรับการแสดงดนตรี ละครเวที รวมถึงการฉายภาพยนตร์ นอกจากผู้ชมจะสามารถเพลิดเพลินไปกับศิลปะร่วมสมัยหลากหลายประเภทแล้ว ที่นี่ยังมีห้องสมุด ห้องสัมมนา ห้องอบรมเวิร์กช็อปต่างๆ รวมไปถึงร้านขายผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เชื่อมต่อกับการเดินทางใจกลางเมืองที่เข้าถึงง่าย หากท่านเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส เดินต่อไปเพียงไม่กี่สิบก้าว ก็จะได้ enjoy ไปกับศิลปะร่วมสมัยได้ง่ายๆ ทั้งหมดทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่คนทุกเพศทุกวัย สามารถเข้าถึงศิลปะได้ กลายเป็นจุดนัดพบแหล่งใหม่ใจกลางเมือง ที่วิถีชีวิตดำเนินไปกับศิลปะได้อย่างลงตัว
Sympathy is overrated, like a snapshot when you've lost the game.
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่กองการท่องเที่ยว สำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว โทร ศูนย์ สอง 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 ห้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง ถึง สี่
Now it's all a funeral. ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา